สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Nge Lay จะมารีวิวทานาคาพม่าเนาะเคล็ดลับความหน้าใสแบบสาวพม่าเนาะอันเนี้ยจะเป็นทานาคาแบบเป็นก้อนอย่างนี้เนาะเขาบดมาให้แล้วก็เป็นกระปุกอย่างนี้เนาะอันเนี้ยมันแบบรุ่นนานมากๆแล้วนะอันเนี้ยยี่ห้อชูปีแนนนะจริงๆอ่ะมันจะมีแบบหลายสีมากๆนะทำแบบเป็นดอกไม้ดอกมะลิอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าให้ดีที่สุดที่เลือกทุกคนเลือกก็จะเลือกเป็นแบบว่ามะนาวเนาะถ้าเป็นมะนาวแบบเนี้ยอันเนี้ยมันช่วยเรื่องรอยสิวเนาะรอยสิวอะจางลงนะมันจะค่อยๆจางลงนะอันเนี้ยเดี๋ยว Nge Lay จะทำให้ดูนะอันนี้เป็นก้อนอยู่ใช่ไหมแล้วก็เทน้ำไปนิดนึงเนาะทุกคนสงสัยนะว่าทายังไงใช่ไหมก็อันนี้มันเริ่มแห้งมันแห้งอะเนาะแห้งก็ทาน้ำเข้าไปใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ทาคือทุกคนอ่ะก็จะชอบเป็นมะนาวมากที่สุดเนาะเพราะว่าช่วยเรื่องรอยสิวอะไรพวกเนี้ยแล้วก็สิวมันจะช่วยมันจะจางลงเนาะรอยสิวอะมันจะจางลงเป็นมะนาวอะนะก็ทาลงไปได้เลยก็ทาอย่างงี้แบบคล้ายมาร์กหน้าอันนี้คนผิวมันอ่ะใช้ได้เนาะเพราะตอนเนี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบในแบบมันแห้งแล้วอะถ้ามันแห้งแล้วอะก็คือมันจะติดๆหน่อยบางคนอาจจะไม่ชอบนะมาสักมาเท่าไหร่ก็ได้เนาะ15 นาที 30 นาทีก็คือช่วงที่อยู่บ้านก็มาร์กได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นคนพม่าก็จะเวลาที่ออกแดดอย่างเงี้ยเขาจะชอบมาร์กแล้วพอมันแห้งมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยล้างออกมาเต็มตัวคือออกแดดถ้าพม่าถ้าเป็นสาวพม่าจริงๆเวลาออกแดดมันช่วยกันแดดนะก็คือทาไว้แบบหนาๆมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ออกแดดได้เลยเนาะ